เดี๋ยววันนี้จะมาลองท้องนะครับ เป็นขนมปอเปี๊ยะสดหน้าตลาดพลูนะครับผม ขายยังไงครับ
อะไรคะ
ขายยังไงครับพี่
อ๋อปอเปี๊ยะ30 บาทค่ะ
ปอเปี๊ยะ30 บาท
อ่ะ
กล่องละ30
ได้ค่ะ
อ๋อ แล้วมีพิเศษเหรอ พิเศษ 3 ม้วน
พิเศษสามม้วนได้ค่ะ
อ๋อ ถ้าม้วนเดียว30 บาท
อ่ะ
สองม้วน30สามม้วน45
อ๋อ3ม้วน45งั้นผมขอลองธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับแล้วมันพิเศษมันแตกต่างกันยังไงครับ
ได้ค่ะได้
แค่3 ม้วน
พิเศษ สามม้วน
โอเคครับ ก็คือ30 บาท2ม้วนนะครับเดี๋ยวผมขอลอง
ค่ะ ชิมดูได้ได้ได้
30 บาท ครับผม ขายดีไหมครับพี่ เรื่อยๆ <laughs> เดี๋ยวจะลองชิม ปอเปี๊ยะสดนะครับ อันนี้หน้าตลาดพลูเนาะ
ตรงนี้หน้าวัดกลางค่ะ
อ๋อ ตลาดพลู
เทอดไท21
อ๋อ ครับผม ตลาดพลูเดินไปไกลไหมฮะ
ไปหน้าค่ะเห็นไหมค่ะ
เอาไปหน้าโอเค
ตรง
ตลาดพลูไปหน้าครับ
ได้เลย
บริเวณตลาดพลูเดี๋ยวเรา ลองชิมปอเปี๊ยะสดที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม นี่ฮะ ก็อยู่ตรงข้ามเทอดไทย12นะครับ ลองชิมกันนะครับผม อร่อยแน่นะครับ
อร่อยค่ะอร่อย
ถ้าอร่อยแน่เดี๋ยวบอกเพื่อนมา <laughs> ขายมานานยังครับพี่
มาแล้ว7-8 ปีแล้วไอ้นี่รุ่นหนูนะถ้าเป็นรุ่นพี่พ่อก็โอ้ย20
อ๋อ โอเคครับ ครับ
กว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อ20 กว่าปีครับผม ครับผม โอ้ยผ่านโควิดมาก็ สุดยอดเลยนะครับ
อ่า
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวจ่ายตังค์นะครับ เดี๋ยวลองชิมดูก่อน ถ้าอร่อยเดี๋ยวบอกเพื่อนมา
ได้ได้
ครับ ขอบคุณมากครับ
ใจพี่
นี่ปอเปี๊ยะสดนะครับ
ด้วย